ลูกมองแล้ว น้ำแบบใสแบบ สวัสดีครับ KHETTY Channel ครับผม ตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่ Hunter Valley นะครับผมที่พักที่จองไว้นี่มีแบบจิงโจ้มาเล่นด้วยเยอะเลยนะครับผมก็ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวไปลุยกันครับผม เดี๋ยวตอนนี้จะขับรถไปดูที่พักก่อนนะครับอีกประมาณ 9 นาทีนะ ประมาณ 10 กิโลจากตรงนี้ โอเคป่ะ ไปครับ ลุย เดี๋ยวไปดูจิงโจ้แป๊บหนึ่งครับ ตัวนี้เหมือนมีลูกในกระเป๋าด้วยเนี่ย ใช่ไหม เนี่ย เห็นขาเขาอ่ะ อันนี้ลูกกำลังกินนมอยู่หรือเปล่านี่ ลูกมองแล้ว ไฮ โอ้โห นอนอาบแดดกันชิลเลยนะ โอ้โห ดู เอาลูกดิ้นแล้วลูกดิ้นแล้ว เอาหัวออกมาแล้วอุ้ย เอาขั้นหลังเกาถึงป่ะนะ โอ้ ปลุกลูกวะปลุกลูกหรือยังไงนะ คันกระเป๋า เดี๋ยวไปดูฝั่งที่พักตรงนู้นที่จะเห็นภูเขาข้างหน้านู้นเห็นไหมครับนู้น ว้าสวยนะ ส่วนใหญ่แถวนี้จะเป็นร้านที่เป็นร้านฝรั่งนะครับ ที่เขาจะกินแบบอาหารแบบกับไวน์กับอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ตอนนี้ ผมอยากกินข้าวครับ แล้วก็ลอง search หาดูตรงนี้มีอยู่ร้านไทยจากที่พักประมาณ 5 กิโลนะ ไปเดี๋ยวไปซื้อข้าวที่ร้านไทยกันครับผม โอ้โหเยอะมาก หากินอ๋อ อันนี้เหมือนเขากินรากหญ้าเนาะใช่ไหมที่เห็นถอนกัน
อืม
โอ้
เหมือนคอคาตู้แต่ไม่มีหงอนอะ
ใช่ plan วันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ วันแรกก็เหมือนเป็นวันเดินทางนะครับ วันที่2เป็นวัน activity วันที่3ก็จะเป็นวันแบบ กลับอะไรประมาณนี้เนาะมา3วันเนาะแต่ก็ถือว่าโชคดีนะ ผมมาจันทร์อังคารพุธเห็นไหม แดดออกแค่จันทร์อังคารพุธวันที่มาเนี่ย นอกนั้นคือ มีฝน โห ร้านใหญ่มาก ปวดเยี่ยว ห้องน้ำอยู่ตรงไหนครับ เมื่อกี้สั่งอาหารไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว สั่งเป็นพะแนงไก่กับผัดซีอิ๊วไก่ เพราะว่าเขาไม่มีหมูครับ มีแต่ไก่ มีแต่เนื้อแล้วก็กุ้งอะไรอย่างเงี้ย โอเคครับได้ของกินแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวตอนนี้ไปหาน้ำมึนเมาก่อนครับผมใกล้จะบ่าย 3แล้วก็จะได้ไปเช็คอินแล้วครับผมแต่ตอนนี้บ่าย 2:40แล้วแต่เขายังไม่ส่งโค้ดนั่นมาให้เลยนะโค้ดกุญแจหรือว่าเขาลืมเราไปแล้ว ตรงนี้เรียกว่าโปโกบิน ก็มีของมีร้านขายอาหารเยอะอยู่นะ แต่มันจะถูกปากเราไหมแค่นั้นแหละโอ้นกยุงนกยุง เฮ้ยเราเจอนกยุงด้วย อ๋อเขาเลี้ยงไว้เหรอ น่าจะใช่แหละเพราะว่าแกมีชื่ออยู่ <laughs> มาที่นี่เจอทุกอย่างทั้งจิงโจ้ทั้งนกยุง เออดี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 มาก ไม่เปิดเนี่ยทางเข้าไม่เปิด อ่ะ we are open นะ we are open แต่ ไม่รู้ว่าเปิดทางไหน เดี๋ยวลองเดินไปข้างหน้าดู ทางเข้าเขาอยู่ตรงนี้ ไม่เปิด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 เดี๋ยวค่อยว่าเราขโมยแต่ในแอปขึ้นว่า open นะเนี่ยมาจริงๆไม่เปิดโอเคเดี๋ยวไป อีกทีหนึ่งกันครับ แล้วหลังจากนี้ก็ได้โค้ดยังอ่ะมันจะบ่าย 3แล้ว ฮะ โค้ดก็ยังไม่ส่งมาให้เลยครับเนี่ย บ่าย 2:55แล้วอีกแค่5 นาทีสามารถเช็คอินได้แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ลองลุยอีกทีหนึ่งตรงนี้อยู่ที่ Hunter Garden ไม่แน่พรุ่งนี้อาจจะมาที่นี่นะครับตอนนี้เขาแต่งงานกันอยู่ หรือว่าเราไปขอไวน์เขากินในงานแต่งงานแค่ไป say congratulation แล้วก็เอา <laughs> นี่ไง เปิ้ลเรื่องเลยเนี่ยเอาไหม Product of Australia เนี่ยเท่นะในเนี้ยเอาจริงอะไม่เคยเที่ยวแล้วรู้สึกแบบอึดอัดแบบนี้มาก่อนเลย <laughs> หายใจไม่ค่อยทั่วท้องเลยจะซื้ออะไรก็ไม่ได้ <laughs> หาของยากมาก
Did you want a carry bag or is that fine?
โอเคครับ mission complete แล้วได้มาแล้ว โคโรนาแต่เป็นแบบจิ๋วนะวันนี้ก็น่าจะแค่หมดนี่ก็พอแล้วครับผมเดี๋ยวไป ที่พักกันครับผมเพราะว่าตอนนี้เขาส่งโค้ดมาให้แล้ว โอ้นี่ครับนี่ อ๋อนี่เตียงนอน ก็เข้ามาแล้วก็เป็นเตียงนอน ก็มีนี่โทรทัศน์มีนี่แล้วก็นี่ไป take view ข้างนอกครับเอ้าเขาไม่ได้ล็อกด้วยโอ้เขาไม่ได้ล็อกข้างนอก นี่คือระเบียงมีสระว่ายน้ำตรงนั้นเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวจะพาเดินไปดูตรงน้ำตรงนั้นนะครับที่พักตรงนี้จะถูกกว่าตรงติดน้ำนะแต่ไม่เป็นไรเราสามารถเดินไปได้นี่คือที่เขามีไว้ให้นะครับนี่ก็จะเป็น ขนมปัง sourdough นะ sourdough แอปเปิล มี butter มี กราโนล่าห้องน้ำก็ สวยโอ้โห ห้องอาบน้ำใหญ่มาก โหยังดีดู มีแบบ อาบน้ำดูท้องฟ้า <laughs> อาบน้ำดูธรรมชาติ ดีอ่ะ ถึงเวลากินข้าวมื้อแรกของวันผัดซีอิ๊วครับผม ดูแสงที่มัน เห็นไหม ลงจาก เมฆทะลุลงมา อากาศก็ไม่ได้ถือว่า หนาวมากเนาะ อากาศดี เย็นสบาย โอเค รอดตายแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปดูสระว่ายน้ำก่อน มันยังจืดอยู่นะ ดูสิครับ เพราะว่าฝนมันตกทั้งอาทิตย์อะเนาะ มันก็เลยแบบจะมีความจืดนิดหน่อย No gas in pool area นี่นะ ก็จะเป็น หลายอย่างที่เป็น ข้อห้ามนะครับ ห้ามอะไรประมาณนี้เนาะ ผมวางไว้นี่นะ ผมทำตามข้อห้ามนะ นี่ไง response service and control อะไรเงี้ย โอ้ น้ำใสเงา ภาษาโคราช ใสเงา นู่นพระอาทิตย์กำลังตก โอ้โห มาเอาไปแล้ว ไป เดินไป ดู แม่น้ำกันครับ หูอีกระปูป่ะนี่ นี่ หูกระปู กระปูหรือหูแง่บู โอ้โห ข้างหน้าเป็น ไร่องุ่น แต่มีแต่ตอ
ฝั่งไร่องุ่น
สุดยอด ตรงนั้นจิงโจ้หรือว่าอะไรนะดำๆ เห็นยืนอยู่นานแล้ว ยืนอยู่นานแล้วนะ เห็นอยู่นานแล้วนะ อากาศดีมาก อากาศดีแล้วก็แบบ บรรยากาศธรรมชาติแบบดีมาก สวย สวยมาก ชอบมาก แต่อากาศตอนนี้เริ่มจะเย็นละ เปียกครับ เปียกนิดหน่อย แม่น้ำ พรุ่งนี้ อากาศจะดีกว่านี้นะครับ เมฆน่าจะไม่ค่อยมีนะ ก็เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ประมาณ6 โมง 6 โมงเกือบครึ่งแล้วนะครับผม หิวข้าวแล้วครับผม ตอนนี้กำลังจะออกไปหาซื้อของที่ Coles หรือ Woolworths อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มืดมากตอนนี้ นี่ถนนดูครับบรรยากาศตอนกลางคืน ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงพวกแมลงพวกกบพวกเขียดนะมันร้องงองแงงงองแงงกันอยู่ เข้ามาถึงในตัวเมืองแล้ว เมื่อกี้ขับรถออกมาน่ากลัวมาก เดี๋ยวตอนกลับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูไปเดี๋ยวไปหาซื้อของกินกัน นูเทลล่าหนึ่งอัน กาแฟที่ชอบกิน บอส อันนี้หนึ่งอัน โกโก้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะซื้อแม็กนะครับผมมาครับจ่ายตังค์ครับ จ่ายตังค์
You have a Coles app or Flybuys card, please scan at any time. Your Coles app or Flybuys card has been accepted. Thank you. Use PIN pad to complete transaction.
โอเค ขอบคุณครับ ไป เรียบร้อยครับผม เสียงเล็กหน่อย ไป เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำก่อนผมปวดฉี่โอเค เดี๋ยวผมไปเยี่ยวกันครับ เอาเรียบร้อยได้มาแล้ว ไปดูบรรยากาศทางเข้าที่พักที่ผมขับมาเมื่อกี้ครับผม ใช่ระวังเป็นผลิตโจ โจตรงนั้นนะ นี่ไง พูดถึงปุ๊บมาปั๊บเลยเห็นไหม ฝามือเนี่ย เต็มเลยจิงโจ้เห็นไหมครับนู่น มีรถไหมอ่ะ ไม่น่าจะมีนะ ฮัลโหล เพื่อน Hi bye bye good night see you tomorrow Hi sir where you going อ๋อมีข้างในด้วย อีกคนหนึ่ง โอ้เย่ ต่อจากนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปหากินข้าวกินอะไรแล้วครับผมกินข้าวแล้วก็ enjoy กับเครื่องดื่มหลาย ๆ อย่างนะครับผม โอเคครับไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม โอเคครับ